ที่ทุกท่านได้ปฏิบัติมา และก็อย่าลืมว่าสิ่งที่พวกท่านนะครับได้ทำแต่ละวันละวันนั้นจะต้องไปไปปรากฏด้วย ไม่ว่าจะเป็นการกระทำต้องปรากฏด้วยลายลักษณ์อักษรนะครับ ต้องจดไว้ด้วยว่าท่านทำอะไรบ้าง ได้ประโยชน์ยังไง นะครับ ผมไม่ ยังได้ทราบว่าอาจจะมีการสอบอารมณ์ด้วย อันนี้จะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับ และในช่วงท้ายๆ เดี๋ยวก็จะได้ไปเยี่ยมนะครับ ที่วัดวิเวการามของท่านผอ.โชควัฒน์ด้วย อันนี้ก็จะไปให้กำลังใจทุกท่านด้วยนะครับ ในในช่วงหลังๆที่ปฏิบัติ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ พระคุณเจ้าทุกรูป แล้วก็นักศึกษาคฤหัสถ์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบในตรงนี้ ขอให้ทุกท่านนะครับ สั่งสมบุญบารมีไปเรื่อยๆนะครับ ได้ปฏิบัติตามระเบียบตามกฎตามสิ่งที่ พระคุณเจ้าได้ปฏิบัติมานะครับ ขออนุโมทนาสาธุด้วยครับ สาธุครับ
อาจารย์ชานพัฒน์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่านอาจารย์ชานพัฒน์ครับ
ครับก็ กราบนมัสการพระเดชพระคุณนะครับรองอธิการบดี ท่านผู้ช่วยอธิการบดีครับคณาจารย์แล้วก็กราบนมัสการพระนักศึกษาทุกรูปนะครับ นักศึกษาทุกท่านนะครับ ตาม กำหนดการที่ที่ได้วางไว้นะครับเรื่องการปฏิบัติกรรมฐานนะครับ ว่า จะไปที่วัดปวิเวการามนะครับพอดีว่า เชิญท่านพระอาจารย์พระมหาโชควัดเข้ากลุ่มแล้วนะครับก็เลยท่านท่านยังไม่ได้เข้ามา อาจอาจจะยังไม่ได้มาชี้แจงรายละเอียดว่าจะอย่างไร ตอนนี้ก็ได้ติดตามนะครับสถานการณ์ว่าการแพร่ระบาดของ โคโรนาไวรัสนะครับของปราจีนบุรี จากเดิมเมื่อวานนี้สิบหกรายนะครับวันนี้ก็ลดลงครับลดลงเหลืออยู่แค่สี่รายนะครับที่พบ นะก็ก็ดูดูไปก่อนนะครับว่าเหตุการณ์ ถ้าจำนวนผู้ป่วยหรือว่าผู้ติดเชื้อลดลงนะครับในส่วนของปราจีนบุรีนะครับเราอาจจะกำหนดวันที่จะไปรวมกันที่วัดปวิเวการามนะครับนะแล้วก็ จะชี้แจงรายละเอียดว่าการการไปต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็กำหนดการเป็นอย่างไร นะครับนะก็คงคงนมัสการไว้แค่นี้ครับนมัสการครับ
ผ่านมานี่มีใครป่วยไหมมีรูปไหนมีป่วยไหมไม่สบาย มีมีแต่จะหลับครับ
ใน
เพราะว่า
ขออนุญาตครับในในในสถานการณ์อย่างนี้นะครับ อ่าที่ที่ปราจีนเนี่ยที่คิดว่าก็ก็คงจะยังคงมีภาคปฏิบัติอยู่นะครับใช่ไหมครับ ขอหรือดูสถานการณ์ก่อนครับอาจารย์ชันพัฒน์ที่ที่ฟังมาเนี่ยรู้สึกว่าจะจะคลี่คลายแล้วใช่ไหมครับ สถานการณ์ปราจีน
ครับ
กลัวไม่ใช่อะไรนะครับกลัวจะ มีการตั้งด่านอะไรถ้าไปเยี่ยมมันจะเป็นปัญหาอะไรไหมอะไรทำนองนี้ ครับ ทางวังน้อยเขาปิดตลาดหมดแล้วครับตรงนี้วังน้อยปิดตลาดวังน้อยหมด
เอ่อก็ ครับก็ก็พอดีว่านะครับทาง เจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับได้ได้มีหนังสือออกประกาศออกมานะครับในเรื่องเกี่ยวกับการแนวทางปฏิบัติของวัดนะครับต่างๆนะครับนะก็ก็ยังไม่แน่ใจต้องต้องถามท่านพระอาจารย์พระมหาโชควัฒน์นะครับว่าท่านท่าน สามารถพานักศึกษาไปเข้ากรรมฐานได้หรือเปล่านะครับนะ ก็ต้องดูดูในส่วนวัดอีกทีนะครับ
ครับโอเคครับก็ ก็เตรียมการไว้นะครับเนาะเตรียมการไว้ก่อนยังไงมันน่าจะคลี่คลายไปเรื่อยๆครับน่าน่าจะใช้น่าจะไปได้ โอเคครับผม พระคุณเจ้าถ้ามีอะไรเปิดไมค์ถามได้เลยนะครับพระเดชพระคุณท่านรองอธิการบดีท่านก็อยู่แล้วก็ครูบาอาจารย์เราอยู่ครบ หรือนั่งสมาธิกรรมฐานไปถึงระดับไหนก็สามารถที่จะถามได้ <laughs> เดี๋ยวจะกรรมฐานแตกก่อนนะครับ ครับถ้าไม่มีอาจารย์วุฒิครับ
มา เกี่ยวกับการที่จะไปวัดป่าวิเวการามครับ เพราะว่าดูสถานการณ์รอบๆทางทางวัดแล้วก็ทางจังหวัดแล้วเนี่ย คือมันมันลดก็จริงแต่ว่าตอนนี้กำลังเขาตรวจกันแบบสวบกันอยู่เยอะเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่แน่ใจเพราะว่าก็ยังกลัวยังกังวลอยู่เหมือนกันครับถ้าเกิดว่าจะต้องไปรวมตัวกันเพราะว่าเจ้าคณะจังหวัดของมหานิกายเขาห้าม อ่า จัดกิจกรรมกันนะครับ แต่ของของแต่ของวัดแต่ละวัด ของวัดอาตมาก็กับผมนี้ได้ งดกิจนิมนต์ทั้งหมดเลยทุกอย่างคือกิจนิมนต์ทุกอย่างแล้วก็ไม่มีการจัดกิจกรรมอะไรเลย ครับไปจนถึงเดือนมิถุนายนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูสถานการณ์นะครับพระคุณเจ้าครับ
สถานการณ์ไปก่อน
แก้ไขไปทีละประเด็นนะครับ โอเคอาจารย์วุฒิครับดำเนินการได้
ครับ ครับ ถ้าไม่มีอะไร ก็วันนี้ก็คงจะสิ้นสุดการ อบรมไว้เพียงเท่านี้ครับ อันดับต่อไปก็คงจะกราบ นิมนต์ท่านเจ้าคุณรองนำให้พระสวดมนต์อีกครั้งหนึ่งครับท่านอาจารย์ครับ
เอาพร้อมกันเลยนะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิด เอา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราชปุกลา อัมหิรกตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุณยามะธัมเมอริยปเวทิเต